มีปลามะ
อุ้ยปลากินปลากินกินดีกว่า โอ้ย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 เอาใช่มันมีลิ้นแล้วหักไปเลย
ว่าอันนี้ลิ้นหัก
อยู่นิ่งๆหน่อยครับ อุ้ยปลากินปลากิน ปลาเล็กเหรอ กระสูบตัวหน่อยเดียวจีโน่ เฮ้เราได้ปลากระสูบด้วยจีโน่
เอาไปเลี้ยงวัวเอาไป
โอ้ตัวนิดเดียวปล่อยดีกว่า
อะไรฮะ
ตัวนิดเดียวเราปล่อยดีกว่าลูก เย้
เอาไปกินสิ
อยากกินเหรอ โอ้โอ้โอ้ ตัวแค่นี้เอง กระสูบน้อย เต็มเต็มปากเลย เอาครีมดีกว่า
โอ้ดู
สูบตัวแรก ปล่อยไป เดี๋ยวสวิงครับจีโน่
ตรงนี้มีปลามะ
ปลากระสูบ เอาจะถือดีๆเดี๋ยวน้ำเข้าเรือ
ว้าย
อ้าวจุ่มน้ำไว้เอาสวิงจุ่มน้ำไว้ครับ โอ้ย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 เอา ระวังเรือจะล่ม เอายกขึ้นยกขึ้นโอเค เก่งมาก โอเคเก่งมากจีโน่ ช้อนปลาให้ปลาได้แล้ว มาอยู่ตรงนี้ สูบไซส์โตกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนึง สวยงามครับ ตัวยาวนะตัวเนี้ย
โอ้กระสูบได้
โหลิ้นหักเลยอะ เหยื่อปลอมปลาลิ้นหักเลยจีโน่ตัวนี้มัน
เรือปลอมนี่เหรอ
โอ้ยระวังเดี๋ยวเนี่ยใช่มันมีลิ้นแล้วหักไปเลย
เพราะว่าอันนี้ลิ้นหักเหรอ
ใช่
ปลาเนี่ยลิ้นหักมาก
ไม่ใช่ลิ้นปลาลิ้นเหยื่อ เก่งมากจีโน่ จะจับปลาหรือว่าไง
นี่ไงจะใช้อันนี้จับ
ถือสวิงไว้ ปล่อยปลา
แอปปลา
โอเค เรียบร้อยเก่งมาก สนุกไหมวันนี้ได้ตกปลากับปลาเนี่ยต่อไปให้จีโน่เป็นคนตก ดีไหม ฮึบ สมอขึ้นมา โอ้ เราจะตก ฝ่ายไหมเนี่ย ฮึบ เอาพายลาน้ำดิ
ทำไมมันเร็ว
เดี๋ยวปลาจะ กลับแล้ว